สวัสดีครับ พบกับนัก สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้มาเอาใจแฟนๆ สาวก Toyota Fortuner กันบ้างดีกว่านะฮะ วันนี้เป็นโฉมใหม่เลยนะฮะ เราเป็นรุ่นพิเศษด้วยนะ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันยี่สิบเอ็ด Toyota Fortuner Legender Diesel สองจุดสี่ ขับ สอง Auto ไมล์ แปดหมื่น มาอีกแล้วครับ Toyota Fortuner วันนี้เป็นรุ่นพิเศษเลยหรือ Legender อ่าหลายคนบอกเอ๊ะ Legender ต่างยังไงกับตัวทั่วไปนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาเรียก ที อาร์ ดี Sportivo นะ แต่ตอนนี้ไม่มี ที อาร์ ดี แล้วเขาเปลี่ยนเป็น Legender เพราะฉะนั้นมันก็จะมีดีไซน์ที่เท่กว่านะของแต่งชุดแต่งอะไรที่มันสวยกว่า ดีไซน์มันดูพิเศษกว่านะวันนี้เป็นตัวขับสอง สองจุดสี่ นะโฉมนี้มีทั้ง สองจุดแปด กับ สองจุดสี่ สำหรับใครไม่อยากได้เครื่องใหญ่ ก็เอาตัวนี้ผมว่าเหลือๆแล้ว เรียกว่าไปได้ทั่วไทยแล้วนะ กับ สองพันยี่สิบเอ็ด Toyota Fortuner Legender Diesel สองจุดสี่ ขับ สอง Auto ไมล์ แปดหมื่น วันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวเช่นเคยนะครับ ปีผลิต สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ๆเลย ตัวนี้เป็นหลังคาดำแท้โรงงานด้วยนะ หรือที่ว่า Black Top ออกห้างป้ายแดง หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมครับ ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ แปดหมื่น กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะอ่ะเพิ่งล้างเสร็จเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ เรามาดูพร้อมกันเลยฮะ สวยขนาดไหนมีอะไรต้องทำไหมมา โอ้โห กระจังหน้าโคตรเท่ด้านในเป็นสีดำเงาเป็นลอนคลื่นสวยมากนะโลโก้ใหญ่เด่นเต็มฝ่ามือ ไฟหน้าก็เท่นะฮะ มันจะเรียวมันจะสวยกว่าตัว Fortuner ธรรมดา ได้โคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ Daytime แอล อี ดี โคมไฟยังใสปิ๊งเลย มีไฟตัดหมอกให้นะฮะ มีเซ็นเซอร์ให้ด้านหน้าด้วยนะฮะ ไฟหน้าสองฝั่งฮะ สวยใสดูดีเลยนะฮะ มีไฟตัดหมอก มีเซ็นเซอร์ให้ด้านหน้าด้วยนะครับอ่ะล้างขึ้นมาแล้วนะครับ โอ้ มีอะไรเนี่ยกล้องหน้าด้วยนะฮะ เยี่ยมเลย ล้างขึ้นมาแล้วนะฮะ มาด้วยสีขาวมุกเท่ๆแบบนี้เลยฮะ ออกแดดเงางามเปล่งปลั่งเป็นประกายใช้ได้สำหรับฝาโปร่งดูแล้วไม่ต้องทำอะไรครับ ไปตามนี้ได้เลย ผิวยังสวยใสมากๆเคาะไปยังบางใช้ได้ ส่วนกันชนขออนุญาตใช้วิธีแต้มเอาแล้วกันนะ เพราะว่ามันนิดเดียวแต้มไปนะ ตรงกลางไม่ต้องทำอะไร ตรงนี้แต้มไป นะอันนี้ก็แต้มไปขอบๆนะอ่ะสรุปแล้วกันชนหน้าแต้มสีอย่างเดียวนะฮะอามุดกันหน่อยฮะ ช่วงล่างด้านหน้านะสวยงามแชสซีสวยไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไรภาพรวมแถบขวาสีสันใช้ได้นะฮะสวยเนียนใสตลอดทั้งแถบ นะผิวดีนะคันนี้ดูแล้วไม่ต้องทำอะไรแน่ๆได้ลุ้นและได้ลุ้นล้างตั้งขายผิวบางฮะขอไปสวยใสเลยตัดกับพลาสติกสีดำด้านข้างบันดงบันไดสีดำเท่ๆนะสวยเลยมือจับโครเมียมพร้อม Smart Entry ด้วยเจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดมาแล้วเรียบร้อยกระจกข้างสีดำเงาพร้อมไฟเลี้ยวเท่ๆมีกล้องให้รอบคันสามร้อยหกสิบองศาเป็นหลังคาดำแท้จากโรงงานหรือที่เรียกว่า Black Top นะฮะสวยมากนะมีตัวยึดแหลกหลังคาให้เรียบร้อยเลยนะครับรุ่นนี้ได้ดิสเบรกสี่ล้อหน้าหลังเลยนะฮะล้อแม็กลายนี้เลย Legender หน้าเงาร่องสีเทาเข้มแม็กสวยมากไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรครับยางได้ดันลอปนะเจ้าของเดิมให้มาเป็นดันลอป แล้วก็เบอร์ยาง เบอร์อะไรอ่ะ สองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบเลยนะฮะแล้วยางเขาเพิ่งเปลี่ยนมาโอ้ขอบคุณมากฮะเจ้าของเดิมปียี่สิบสี่ปลายปีเพิ่งเปลี่ยนยางมาไม่กี่เดือนดอกสวยมากใครได้ไปนี่คุ้มมากนะฮะดอกเต็มเต็มดอกลึกๆโอ้โห ใช้กันยาวๆซุ้มล้อแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อหลังก็สวยมากนะครับแม็กสวยเนียนกริบเลยไม่มีริ้วไม่มีรอยไม่มีถลอกอะไรนะฮะ แล้วก็ยางปียี่สิบสี่ของดันลอป นะโอ้โหใครได้ไปนี่คุ้มมากๆสวยๆใช้กันยาวๆเลยนะแชสซีเดิมหมดนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไรเลขแชสซีอยู่ตรงนี้ เอ็ม อาร์ ศูนย์ เอ บี ลงท้ายด้วย หกหกหกสามห้านะฮะประตูด้านหลังขวาเปิดมาแล้วขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ ซอกประตูด้านในสวยแห้งเดิมหมดนะฮะไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไร เสากลางขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอึ๊บอยู่ครบ ซอกประตูด้านในฮะสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามหัวน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดอะไรนะฮะสติกเกอร์ยังอยู่เลยขอบประตู เสาหน้าขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามโอ้ยเหนียว <laughs> เม็ดอาร์คสวยงามและอยู่ครบตลอดทั้งแถบซอกในแห้งสนิทเดิมหมดเลยแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับมีสปอยเลอร์มาให้เท่ๆในตัวพร้อมไฟเบรกนะครับ กระจกหลังของ Toyota เดิมๆเลยไฟท้ายสวยมากฮะ Legender ลายนี้เลยนะครับนี่ด้านหลังสีดำนะไฟท้ายซ้ายขวาสวยมากกันชนหลังดูแล้วใช้ได้สีสันเรียบร้อยดีมีถลอกเบาๆช่างมัน ไม่น่าเกลียดอะไร นะมีเซ็นเซอร์หลังให้สี่จุดด้านหลังก็แต้มเอาแล้วกันใช้แต้มตรงนี้ขนแมวขัดเอานะที่เหลือไม่ต้องไปยุ่งอะไรสีสันเขาค่อนข้างเรียบร้อยอยู่แล้วถ้ามุดดูล้อไหลหน่อย ช่วงล่างใช้ได้นะฮะเดิมๆล้อไหลยังอยู่ดีชัดซีเพลาล้อสวยๆไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมนะครับ ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าฮะ เปิดปิดง่ายๆแบบนี้นี่เปิดมาแล้ว ตะเข็บด้านหลังแห้งสนิทครับสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามด้านบนตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คอยู่ครบครับฝาโปร่งน็อตเดิมหมดฮะไม่มีถอดไม่มีขยับตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามนะซ้ายขวาสวยงามแห้งสนิทเลยฝาท้ายก็เดิมหมดฮะแนวซิลิโคนแห้งๆเดิมตรงเป๊ะเลยนะฮะแถบซ้ายก็สวยครับ น่าสรุปแล้วคันนี้ ชิ้นใหญ่ๆไม่มีอะไรต้องทำแล้วแต้มสีอย่างเดียว ฝั่งนี้สวยมากเคาะบางผิวเดิมใสเลยนะบันดงบันไดของเดิมโรงงานสวยๆกระจกข้างสีดำเงาเท่ๆพร้อมไฟเลี้ยวและกล้องรอบคันมือจับโครเมียมพร้อม Smart Entry เจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดมาให้ด้วยขอบคุณมากล้อหลังก็ดิสเบรกแม็กหลังก็สวยสมบูรณ์เลยไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทโอ้โหได้ยางก็คุ้มมากแล้วนะฮะดันลอปปียี่สิบสี่ปลายปีดอกเต็มๆดอกลึกๆนิ่มๆคมๆใช้กันยาวๆครับแชสซีสวยๆเดิมหมดไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมล้อหน้าซ้ายก็สวยครับแม็กเนียนกริบ หน้าไม่มีริ้วไม่มีรอยไม่มีถลอกอะไรนะฮะยางดันลอปปียี่สิบสี่โอ้โหใครได้ไปนี่คุ้มสุดๆดอกเต็มๆแม่ซุ้มล้อเดิมๆไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมประตูหลังซ้ายเปิดมาขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบอ่าเสาหน้าซ้ายนะครับไอ้เสากลางซ้ายดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูน็อตเดิมไม่มีถอดน็อตเดิมไม่มีขยับ เสาหน้าซ้ายดึงออกมาขอบยางเหนียวเม็ดอาร์คอึ๊บ สวยงามตลอดทั้งแถบนะครับสวยเลยแก้มซ้ายก็เดิมน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรภาษีต่อแล้วเอ้ยยัง <laughs> หมดเมษาเอาเดี๋ยวแถมให้ก็ได้นะภาษีเดี๋ยวแถมให้กระจกเดิมของโตโยต้าเอาเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันไปตัวนี้จะเป็นดีเซล สองพันสี่ร้อย ซีซีฮะเกียร์ออโต้หก สปีดหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าครับแล้วก็ประหยัดถึง สิบสาม โลลิตรนะฮะอันนี้เครื่องบล็อกเดียวกับรีโวเลยนะครับไมล์แท้ แปดหมื่น โลครับ ซอกในฝั่งขวา ตัว R คมๆ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ซุ้มล้อเบ้าโช้คแห้งสนิทสวยงาม ซับนงซับในแห้งเลย แก้มขวาสติกเกอร์อยู่ครบนะซับนงซับในแห้งเดิมหมดนะไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไรคานเดิม ซุ้มล้อ สาม อาร์ คมๆเลยคานหน้านะฮะฝั่งขวาตัว R คมๆมีลูกศรชี้เข้าด้านในรูกลมคมกริบหม้อน้ำเดิมของโตโยต้าซ้ายขวาตัว L นะซ้าย L คมๆเลยคานเดิมหมดทุกจุดเลยซุ้มล้อฐานแบตเตอรี่สวยแห้งซับนงซับในแห้งแก้มซ้ายสติกเกอร์อยู่ครบซุ้มล้อแห้งสนิทสวยงามแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้ท่านถ้าไม่เกินหกเดือนไปตามเดิมแผ่นเพจรุ่นนี้อยู่ซ้าย ปีผลิตกันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด ผลิตและประกอบประเทศไทยเครื่องยนต์ สอง จี ดี ตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ เอ บี ลงท้ายด้วย สอง ห้า หก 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 สาม ห้า เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี นะซับในแห้งสนิทฝั่งซ้ายตัว L คมๆฝาโปร่งนะน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดด้านใต้แห้งสนิทสติกเกอร์อยู่ครบนะแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะสติกเกอร์อยู่ครบเรียบเนียนสวยงามนะแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะน็อตเดิมไม่ถอดไม่ขยับฝาแท้สลักโตโยต้าคมๆเลยจ้าฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อย อ่ะใสๆเนียนๆไมล์แท้ แปดหมื่น โลไปดูข้างในกันต่อครับเบาะต้องลายนี้เลยได้เบาะไฟฟ้าด้วย เป็นเบาะหนังแท้สีดำผสมสีแดงเลือดหมูได้สีแดงโอ้โหสวยมากหายากนะครับรถใหญ่ๆที่เบาะจะสวยเป๊ะขนาดเนี้ยเพราะว่าส่วนใหญ่จะปีนขึ้นปีนลงถูขอบกางเกงก็จะมีถลอกมีเหี่ยวกันมากกว่านี้แต่คันนี้เนียนกริบจริงๆฮะแล้วสติกเกอร์ขอบประตูเขายังไม่แกะเลยถือว่าใช้รักษามาก แผงประตูสวยมากครับหนังดำด้ายแดงผสมแดงเลือดหมูโอ้โหสวยมากมีลำโพง tweeter ด้วยฟิล์มสวยยี่ห้ออะไรเดี๋ยวหาให้นะแต่สวยมากด้านหลังฟิล์มสวย ยี่ห้ออะไรยังไม่เจอแผงประตูสวยมากครับเนียนกริบเลยโอ้สติกเกอร์ขอบประตูยังไม่แกะเลยมีแถมพรม ห้า ดี ให้เราด้วยขอบคุณมากด้านหลังมี ยู เอส บี มาให้สองจุดเยี่ยมเฮ้ยเป็น Type C ด้วยเหรอคุณพระอันนี้เขาติดเพิ่มเองหรือเปล่านะปกติไม่ค่อยเจอนะรถที่มี Type C ด้านล่างมีปลั๊ก Power Outlet แบบไฟบ้าน ร้อยวัตต์ สองร้อยยี่สิบโวลต์มาให้ด้วยนะครับหัวหมอนตรงกลางสามตำแหน่งมีรูติดตั้งคาร์ซีท ISOFIX โอ้เบาะสวยมากฮะเนียนทุกกระเบียดนิ้วเลยตรงกลางเป็นที่เท้าแขนกับที่วางแก้วน้ำแบบนี้นะครับ อ่ะตัวเบาะพับเหมือนเดิม ตามสไตล์โตโยต้าตบเด้งปีนเข้าปีนออกง่ายสะดวกสบายนะครับแผงท้ายเป็นพลาสติกสีดำสวยมากโอ้คันนี้ดูแล้วขับคนเดียวแน่นอนแล้วไม่ใช่สายท่องเที่ยวด้วย นะฮะไม่มีถลอกไม่มีริ้วรอยจากการขนของเลยมี power outlet มาได้ด้วยด้านซ้ายนะฮะตรงกลางสวยมากเนียนกริบกริบฮะพรมด้านล่าง สวยมากโอ้โหถือว่าใช้ถนอมมากนะคันนี้ซ้ายขวาแผงพลาสติกสวยเลยฝั่งซ้าย เป็นที่เก็บแม่แรงอุปกรณ์ต่างๆมีให้ครบครันเลยนะฮะอันนี้เขาพับเบาะมาแล้วอ่ะก็ดีอ่ะให้ดูกันก่อนว่าถ้าพับแล้วจะได้แบบนี้นะฮะมีพื้นที่ด้านหลังเยอะเลยแล้วก็มีไฟส่องสว่างมีแอร์เพดานครบทุกที่นั่งนะฮะ ทีนี้เราก็เอาลงให้ดูแล้วกัน ก็ไม่ยากอย่างนี้ตึ๊บ ตุ้ม ตึ้งอ่ะไม่ยากง่ายๆฮะ คนเดียวก็ทำได้ตึ้ง ตึ้ง ตึ้งแล้วก็แถวสามนะเอนได้เยอะประมาณนี้เลย อ่ะให้ดูเนื้อเบาะแถวสามสวยมากเนียนกริบเลยนะอ่ะไปลองนั่งกันเสียดายน่าจะให้มือจับช่วยขึ้นลงหน่อยแหมต้องปีนนิดหน่อยนะฮะสำหรับแถวสอง <laughs> นะอ่ะตอนนี้ถอยเบาะคนขับสุดแล้วนะโอ้เหลือเลยถือว่ากว้างมากเป็นรถไซส์ใหญ่ที่นั่งสบายนะเข่าไม่ติดเลยนะครับเดินหน้าถอยหลังได้นิดนึงประมาณนี้นะฮะ เอนลงได้เยอะมากโอ้นอนไปเลยพี่น้อง <laughs> นะ เอนลงแบบสุดๆเลยนะฮะเบาะแยกซ้ายขวาหกสิบ สี่สิบสภาพเบาะแถวกลางแถวหลังนี่สวยมากเนียนกริบทุกกระเบียดนิ้วผมว่าคันนี้ขับคนเดียวแน่นอนเพราะว่าเบาะไม่สะเทือนเลยพี่น้องมีแอร์เพดานด้วยนะปรับความแรงแอร์ได้เองมีแอร์ออโต้มีไฟส่องสว่างให้มีแอร์ให้ครบทุกที่นั่งเลยนะฮะ แผงประตูก็สวยนะเนียนกริบเลยฟิล์มเจอและ Extra Co สวยมากขอบคุณเจ้าของเดิมมาก สติกเกอร์ไม่แกะเลย ฝั่งซ้ายฟิล์มสวย Extra Co แผงประตูเนียนใสกริบกริบเบาะได้ไฟฟ้าคู่หน้าเลยซ้ายขวาตัวเบาะสวยมากครับเนียนกริบทุกกระเบียดนิ้วนะไปลองขับกันด้านหน้ามีมือจับช่วยขึ้นลงแล้วก็กุญแจหน้าตาแบบนี้เป็น immobilizer กุญแจสำรองมีให้ครบนะครับเป็นปุ่มสตาร์ทเช่นเดิม สตาร์ทขึ้นมาแล้วไมล์แท้ แปดหมื่น โลเท่านั้นเองนะก็ถือว่ายังน้อยเปิดแอร์ก่อนเอ้ยปิดฝาท้ายก่อน ฝาท้ายปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าแบบนี้นะ อ่าแล้วก็เปิดแอร์ แอร์เป็นดิจิตอลนะปรับความแรงได้เจ็ดระดับมีแอร์ออโต้ด้วยมีไล่ฝ้าหน้าหลังครบนะฮะ อ่า แล้วก็อุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้นะครับ นะมีปุ่มเปิดปิดแอร์หลังด้วยนะฮะโอเคแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับ คอนโซลด้านหน้ากันบ้างนะฮะก็จะคล้ายๆ Revo นะฮะเป็นพลาสติกดำแข็งๆผสมบางส่วนเป็นหนังนุ่มๆนะฮะด้านล่างเป็นหนังนุ่มๆดำด้ายแดง แล้วก็มีเล่นอักษร Fortuner เท่ๆนะฮะหน้าจอเดิมติดรถมาจากโรงงานของเดิม Toyota มี ยู เอส บี ให้นะฮะมี Bluetooth ให้เป็นระบบสัมผัส มี Apple CarPlay Android Auto เอส ดี แอล ยู เอส บี วี อาร์ วิทยุ นู่นนี่นั่น iPod Browser Miracast แล้วก็กล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคัน แบบนี้ นะนี่เท่มากเลยจำลองภาพเสมือนจริงรอบคันเพื่อความปลอดภัยนะเลือกกราฟิกได้หลากหลายรูปแบบกล้องหน้า กล้องซ้ายขวาหน้า กล้องรอบคันสามมิตินะฮะกล้องถอยก็มีด้วยนะฮะนี่กล้องถอยมาพร้อมเส้นนำสายตาแบบนี้เลย นี่เยี่ยมไปเลยด้านล่างกันบ้างนะฮะก็มี power outlet มาให้หนึ่งช่องตรงนี้และที่ถูกใจผมมากเลยนะด้านล่างมีแท่นชาร์จไร้สายให้และ เราไม่ต้องพกสายชาร์จออกจากบ้านนี่สะดวกสบายมากๆเลย ตรงกลางนะฮะสวยมากครับลายไม้ สวยมากนะฮะ มีที่วางแก้วน้ำให้เท่ๆนะฮะหัวเกียร์คันเกียร์สวยทุกกระเบียดนิ้วเลยใช้แบบถนอมจริงๆนะเป็นเกียร์ออโต้หก speed นะมี manual mode ด้วยเบรกมือก็ตามสไตล์รถใหญ่เนาะมี power mode eco mode ระบบควบคุมการทรงตัวครบเลยที่เท้าแขนเป็นหนังนุ่มๆดำด้ายแดงนะด้านในโล่งๆมีแป้น paddle shift สำหรับเปลี่ยนเกียร์ได้นะฮะแล้วก็มี cruise control มี multi function เพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์ได้โลโก้สวยวัสดุต่างๆเนียนมากครับเนื้อพวงมาลัยอ่ะแน่นอนรุ่นนี้เป็นอาการประจำรุ่นนะก็ไม่ค่อยทนเล็บเท่าไหร่นะอันนี้แต่ไม่แนะนำให้หุ้มนะเพราะว่าสภาพที่เหลือเขาสวยมาก แล้วหุ้มมาไม่เหมือนแน่นอนนิดหน่อยนิดหน่อยนะรุ่นนี้เป็นเกือบทุกคันนะฮะอ่ะปรับได้สี่ทิศทางเช่นเดิมลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังตึ๊ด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 โอเคกระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้หมดทั้งสี่บานดีมากมาก central lock ใช้ได้กระจกข้างนะฮะปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าได้ด้วยเนาะมีที่วางแก้วน้ำมาให้ตรงนี้ด้วยนะฮะมีปุ่มสตาร์ทแล้วก็ปุ่มเปิดปิดเซ็นเซอร์หลังฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้ากระจกหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัตินะครับด้านบนมีช่องเก็บแว่นให้แล้วก็ไฟด้านหน้ามีให้คู่หนึ่งที่บังแดดมีกระจกแต่งหน้าพร้อมไฟส่องสว่างให้นะครับ เพดานสวยมากเป็นสักหลาดสีดำเท่ๆไม่มีริ้วไม่มีรอยไม่มีเจิมอะไรเลยสวยเนียนเลยแล้วก็ด้านตรงกลางมีไฟส่องสว่างพร้อมปรับ แอร์ได้เองจากด้านหลังด้วยนะครับเจ้าของเดิมทำอะไรไปนี่ แปดหมื่นสองพัน ถึงที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน เมื่อมีนาที่ผ่านมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้ว อู่นอก นะ อ้าวเอาไงดีอะเขาเพิ่งเปลี่ยนมาพี่น้อง <laughs> ขยับไปประมาณยี่สิบโล นะเอาแล้วเอาไงดีอะ แต่ให้ผมเข้าโตโยต้าอ้าวไม่เป็นไรเข้าโตโยต้าให้เหมือนเดิมแล้วกันนะฮะน้ำมันเครื่องของโตโยต้าเดี๋ยวถ่ายให้เลยแต่ว่าน้ำมันเกียร์เดี๋ยวขอดูประวัติเดิมก่อนนะครับอ่ะ ฝั่งซ้ายนะฮะมีเก๊ะมาแล้ว อ่ามีแฟ้มเหมือนเดิมนะฮะคู่มือใช้งานมีให้นะครับ แฟ้มเฟิร์มครบโอ้โหคู่มือยังไม่แกะจากซองเลยพี่น้อง แต่ละอย่างนี่ไม่สะเทือนเลยฮะ นี่ ยังอยู่ครบ เป๊ะเวอร์นะฮะ ทุกเล่ม ไม่เคยแกะไม่เคยเปิดไม่อะไรทั้งนั้นอะ เดิมๆนะฮะ แถมอันนี้ให้ด้วยไพ่อะไรวะเนี่ย การ์ดพระพรหม <laughs> เสริมโชคเสริมลาภนะอ่ะ สำเนารถนะฮะคันนี้เลขทะเบียนเป็นเลขประมูลนะไม่ได้ให้นะฮะอันนี้รอทำคืนสงวนคืนเจ้าของเดิมให้เดี๋ยวจะออกเลขใหม่อะไรยังไม่ทราบนะฮะแต่ว่าไม่ใช่เลขนี้นะ เลขนี้เจ้าของเดิมเอาคืน ป้ายกรุงเทพนะฮะปีผลิตสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะมาจดสองพันยี่สิบสองนะฮะออกรถก็สองพันยี่สิบเอ็ดเหมือนกันสีขาวหลังคาดำนะครับเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ เอ บี ลงท้ายด้วย ห้าหกหกหกสามห้า เครื่องยนต์ สอง จี ดี แปดเจ็ดแปดสองเจ็ด สี่ สี่ ดีเซล สี่สูบ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าลองขับกันดีกว่าไปเลยมีกล้องหลังให้ในตัวนะฮะ พร้อมกล้องสามร้อยหกสิบองศารอบคันนะครับ ตั้งลำกันก่อนนิดหนึ่ง เครื่องยนต์เนี่ย สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าบล็อกเดียวกับรีโวนะฮะ แต่ก็แรงพอแล้วล่ะผมว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ลุยป่าโอ้ยพุ่งหลังติดเบาะเลยผมว่าเหลือๆแล้ว นะเบรกจึ๊กช่วงล่างยังแน่นนุ่มเครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบใช้ได้แอร์เย็นสบายห้องโดยสารกว้างนะครับพวงมาลัยก็ตามสไตล์รถใหญ่นะฮะคล้ายๆรีโวจะแบบเอ่อจะแบบแน่นๆหน่อย ไม่ได้ถึงกับเบาแบบพวกเอเวอเรสต์อะไรไม่ใช่นะจะแน่นๆหน่อยแต่ก็ไม่ได้หนักก็ถือว่ายังขับง่ายนะครับขับง่ายตามสไตล์รถใหญ่ มาดูวงเลี้ยวกันหน่อยเซ กลับรถในพื้นที่แคบๆต้องโยกไหม แคบใช้ได้เลย ผ่านสบายๆพี่น้อง นะฮะไม่ต้องโยก นะ ง่ายๆแบบนี้อ่าถือว่าคล่องตัวด้วยนะฮะ ครบเครื่องจริงๆวิ่งทางใกล้ทางไกลทางยาวความคล่องตัวใช้ได้ นะผมว่าใครวันนี้ที่อยากได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งที่คุ้มมากๆใช้กันยาวๆราคาดีๆราคาแข็งๆ Fortuner นี่แหละเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงครองแชมป์อันดับหนึ่งใน segment นี้มาอย่างยาวนานนะฮะ โอ้โห บอกเลยคุ้มนะฮะ เครื่องทนทน นะฮะ อะไหล่ถูกถูกออปชั่นเพียบนะ สมรรถนะยอดเยี่ยม ช่วงล่างอาจจะไม่ได้เด่นมาก แต่ว่าอย่างอื่นถัวแล้วมันคุ้มจริงๆ เดี๋ยวไปดูกันเลยฮะ ราคาล้านห้ากว่าไมล์แปดหมื่นวันนี้เหลือเท่าไหร่ ไป Toyota Fortuner Legender ฮะ เท่ๆ แบบนี้ต้อง Legender เลย วันนี้เป็นดีเซล สองจุดสี่ ตัวขับ สอง ออโต้นะฮะ ก็เรียกว่าใช้งานทั่วไปก็เหลือๆแล้วนะ วันนี้ได้รถบ้านมือแรกมือเดียว ปีผลิต สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ๆเลย มาด้วยสีขาวมุกเท่ๆ แล้วเป็นรุ่นพิเศษ Black Top หลังคาดำแท้เดิมจากโรงงานเลยนะฮะ ออกห้างรถใหม่ป้ายแดง หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาท วันนี้ Walk in หน้าร้านนะฮะ เราตั้งขาย หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พิเศษกันไปเลยครับสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลย เหลือเพียง หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาท โอ้ยคุ้มมากนะ ราคาประหยัดจากป้ายแดงไปได้หลายแสนเลยทีเดียวนะฮะ และเครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมด้วยนะฮะ นอกจากนี้ยังมี warranty ให้ท่านเช่นเคยฮะ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับเช่นเดิม เดี๋ยวเอาเข้าศูนย์โตโยต้าเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย รถสวยไมล์น้อยฮะ ได้สีขาวไมล์แปดหมื่นใครสนใจอย่าช้า add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งนะที่สถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีรวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นับ สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หนึ่งหมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.